สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ก็เลยมาเป็น เอฟ ซี ยายแดง จ้ามื้อนี้ยายแดงพาพี่น้องมา กินข้าวกับ ยำปลากระป๋องค่ะพี่น้อง ยำใส่เบิดทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ แตงแด แตงแดแค่เทแดค่ะยำใช้กันเลย ให้น่าจะแดงเนาะค่ะเนาะ มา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  เนี่ยอันนี้ ปลากระป๋องเดแล้วก็อะไรเดเนี่ยไอ้ หอมกระเทียมค่ะ มาเด้อพี่น้องนี่ เสียบๆมากันเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี เข้า เอฟ ซี ใหม่ อะไรมาเป็น เอฟ ซี ยายแดงก็มาจ้ะมา กินนำกันจ้ะ ไปกินกับ จะกินก็เลอะปากเลอะคอเนาะครับยายแดงกันนะ นี่แค่เทศพร้อมค่ะ ใส่ทำกันหลายๆอย่างค่ะว่าต้องเป็นผักแกมเนาะค่ะเนาะเอารวมกันเลย เพราะ เพราะว่ายายแดงมี มีผักย่างละน้อยค่ะแต่งกัน แต่งกันน้อยๆเคี่ยก็มีหน่วยหนึ่ง ก็เลยต้องรวมกันเลยนะคะเคี่ยเทศมีหน่วยหนึ่ง แตงมีหน่วยหนึ่งก็เลยเอารวมกันเลย ลอง ลองทำกินมือด้วยจ้ะพี่น้อง ก็แซ่บแซ่บอยู่ค่ะ มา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  บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องก็ได้ยายแดงก็ได้ ก็เอาหอมๆกระเทียมใส่จ้ะ พอดีเลยหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะกินกระเทียมกินหอม ก็ได้ ลด อันบัดหน่อยนึงค่ะ หอมกับกระเทียมนี่ก็ แก้หวัดได้น้อยหนึ่งอยู่เนาะค่ะเนาะ กินแล้วมันดีลงคอดีค่ะ มันเป็นอะไรก็เอิ้นเนี่ยเป็นสมุนไพรเนาะค่ะเนาะ แต่ แต่เด็กน้อยเป็นหวัด หรือว่าคนใหญ่เป็นหวัดก็ช่าง เอามาย่ำกินเลยค่ะ เคี้ยวกินเลย มันก็อี มันอีซิวขึ้น หูดังเราเนาะค่ะเนาะก็อี หวัดมันก็อีเบาลงค่ะ แทนที่อีเป็นหลายก็ให้มันเป็นน้อยลงค่ะพี่น้อง อืม ก็ ช่วยได้ระดับหนึ่งเนาะค่ะเนาะ กินก่อนมีแต่เว้ากับเว้า จ้าถ้ายายแดงทำอะไรบ่สุภาพหรือทำอะไรบ่ดีเว้า อะไรบ่ถูกบ่ต้อง ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ จ้าก็ คิดฮอดเบิดทุกคนเนาะค่ะเนาะคิดฮอดเบิดทุกคนพี่น้องเราก็ได้แต่ว่าบ่ได้ไปตอบคำถามพี่น้องเทื่อ จน แต่ว่าก็เล่นอยู่ค่ะอันลงไปอยู่ YouTube YouTube ก็ได้ เล่นไปโลดจ้ามันม่วนดี หาพี่น้องเราเนี่ยคนนั้นเว้าจั่งซี้คนนี้เว้าจั่งซั้นม่วนเด้อค่ะเด้อ ยายแดงก็บ่ได้ไปหาพี่น้องโดนล่ะแต่จ้าจ้า ถ้ายายแดงไปบ่ทันหรือว่าอะไรก็ ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ จ้า เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า ไอ้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยจ้าได้ทำคลิปใหม่ๆไปหาพี่น้องเราเนาะค่ะเนาะ ขอให้พี่น้องเราโชคดีมีชัย คุณพระคุ้มครองพี่น้องเราจ้ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาร่ำๆรวยๆกันทุกคนจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า